อาพาตามาที่ทุ่งนา ตามองไปเห็นนกกระสา นกกระสานั้นชอบกินปลา ในทุ่งนา มีปลามากมาย อามองไปเห็นนกกา บินทะลา มาเกาะคะนา นกกา มองเห็นหุ่นไลกา บินขึ้นฟ้า ไม่หันกลับมา อาพาตามาที่ทุ่งนา ตามองไปเห็นนกกระสา นกกระสานั้นชอบกินปลา ในทุ่งนา มีปลามากมาย อามองไปเห็นนกกา บินทะลา มาเกาะคะนา นกกา มองเห็นหุ่นไลกา บินขึ้นฟ้า ไม่หันกลับมา
โอเคค่ะเด็กๆ เช้าวันอะไรเอ่ย เช้าวันพุธนะ มาดูซิเมื่อคืนนี้ครูให้สระอะไปเด็กๆทำได้ดีมากๆเลยจากที่ลูกดูคลิปนะ เช้าวันนี้เด็กๆดูคลิปสระอาเหมือนเดิมนะคะคำพื้นฐานที่มีสระอานะก็อย่างเช่นกาใช่ไหมคุณครูจะหาคำพื้นฐานที่มีใจความให้มากๆก็คืออย่างเช่นกาดำนะอีกานะกาฝากแบบนี้นะคำที่มีสระอาเนาะและ ยกตัวอย่างอีก คำหนึ่งก็คือตออาตานะตออาตาคุณครูก็จะให้สมมติว่าคุณครูจะบอกว่า ตาดำตาแดงลูกตาแบบนี้นะเป็นคำพื้นฐานที่แบบง่ายๆนะแล้วทีนี้ให้เด็กๆคัดลงในเลือกคำพื้นฐานสักประมาณ 10-15 คำนะให้คัดลงในสมุดแล้วก็อ่านให้คุณครูฟังเหมือนเดิมนะคะหน้านี้คุณครูไม่ถ่ายให้นะให้เด็กๆดูในคลิปเอาเนาะคุณครูจะไม่ถ่ายให้เนาะ เราจะเจอกันในคลิปค่ะมาดูซิคำพื้นฐานที่มีสระอา จะเอาให้ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะเอาให้ดีขึ้นกว่าคำพื้นฐานที่เป็นสระอะ ตัวที่เป็นสระอะเมื่อวานที่ลูกทำนี้ก็โอเคแล้วเยี่ยมมากๆแล้วนะแต่วันนี้สระอาให้ดีขึ้นกว่าเดิมโอเคนะคะ เป็นคำที่ลูกๆอ่านได้แล้วก็ สะกดได้โอเคนะคะเราจะเจอกันในคลิปค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ